คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่เวลานี้เลวร้ายสุดๆนะคะเพราะว่าจนถึงเวลานี้ค่ะยังมีชาวบ้านจำนวนมากเหลือเกินค่ะที่ติดค้างอยู่ภายในบ้านที่ชั้น2นะคะแล้วขณะนี้น้ำท่วมถึงชั้น2บางจุดเนี่ยมิดหลังคาบ้านไปแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถได้รับการช่วยเหลือออกมาได้เลยในเวลานี้นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทีมจิตอาสาที่เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าเข้าไปช่วยเหลือด้านในแต่ว่าไม่ทันนะคะมีผู้เสียชีวิต2คนโดยเฉพาะที่ชุมชนแห่งนี้นะคะชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ติดกับคลองร1นะคะดังนั้นน้ำค่ะก็จะล้นขึ้นมาแล้วก็ณเวลานี้น้ำเนี่ยขึ้นสูงอย่างรวดเร็วมากๆนะคะจะเห็นว่าที่มองไปไกลๆนั้นก็คือบ้านของชาวบ้านนะคะที่ตอนนี้ท่วมมิดหลังคาสองฝากฝั่งนะคะจิตอาสาที่มาช่วยเหลือที่เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยบอกว่าตรงจุดนี้ภายในยังมีผู้ที่ติดค้างอยู่จำนวนมากเหลือเกินค่ะเมื่อคืนเนี่ยด้วยกำลังคนกำลังเรือกำลังเจ็ตสกีที่เขามีเนี่ยสามารถช่วยเหลืออพยพออกมาได้ประมาณสัก50ครอบครัวแต่ว่าในเวลานี้ยังมีทั้งเด็กเล็กมีทั้งคนแก่นะคะที่ยังคงติดค้างอยู่นะคะแล้วก็การช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นไปอย่างยากลำบากมากเราจะเห็นนะคะว่าจุดที่เข้าไปนั้นเนี่ยน้ำเชี่ยวแล้วก็ลึกดังนั้นที่เข้าไปได้ในเวลานี้ต้องใช้เรือท้องแบนที่ติดเครื่องยนต์หรือไม่ก็เจ็ตสกีในการช่วยคนออกมานะคะซึ่งก็จะเห็นว่าจุดนี้นะคะตอนนี้กำลังมีเจ็ตสกีเนี่ยนะคะออกมาคาดว่าจะเป็นการลำเลียงคนออกมาเพิ่มเติมนะคะดิฉันได้พูดคุยกับทางฝั่งของทีมกู้ภัยหลายๆทีมเมื่อเช้าเนี่ยเจอปัญหาเหมือนกันหมดเลยค่ะก็คือว่าเขามีเรื่องของอุปกรณ์ในการจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ปัญหาคือไม่มีคนนำทางเข้าไปค่ะโดยทางฝั่งของทีมกู้ภัยที่เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมอย่างทีมเจ็ตสกีเนี่ยนะคะเขาเข้าไปช่วยเหลือนะคะคนที่ติดค้างอยู่ข้างในเนี่ยติดค้างอยู่3วันออกมาได้เมื่อสักครู่นะคะเป็นครอบครัวที่มีลูกเล็กด้วยเขาบอกว่าปัญหาคือพอเอาเจ็ตสกีเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมมันเวิ้งว้างเหมือนทะเลหมดเลยค่ะแล้วพออินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน mark จุด mark map mark แผนที่ไม่ได้เนี่ยค่ะก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าพิกัดที่ผู้ประสบภัยเขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะก็เลยทำให้มีผู้ติดค้างอยู่ภายในจำนวนมากนะคะอยากให้คุณผู้ฟังได้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จิตอาสาที่เข้าไปช่วยเหลือด้านในเล่าให้ฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของการช่วยเหลือในเวลานี้กันหน่อยค่ะ
ก็เลวร้ายมากค่ะ ต้องผ่านกระแสน้ำแรง แล้วก็มิด ก็ถึงชั้นสองอะค่ะชั้นสองเลย ส่วนใหญ่คนที่มีชั้นสามก็พออยู่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องการข้าวแล้วก็น้ำจำนวนมากพี่ เพราะ3-4 วันแล้ว แต่ตอนนี้หนูเร่งคือที่บ้านเนี้ยคือเขาอยู่บนหลังคามา3 วันแล้วพี่
ที่เรา
หลังใช่เขาเป็นบ้านน็อกดาวน์แล้วชั้นเดียวก็คือเขาอยู่บนหลังคา หนูก็เลยต้องรับเคสที่ น้ำมันขึ้นแล้วเขาจะลอยไปกับน้ำอยู่แล้วพี่กระแสน้ำแรง ถ้าสมมุติว่าใช้อินเทอร์เน็ตได้เราสามารถ ได้หรือว่าทางจังหวัด แบบแผนที่ให้เราเคลือบใสกันน้ำมาบอกตามซอยแล้วให้ชาวบ้านจิ้มไปจุดไหนจุดไหนซึ่งทำงานง่ายมากแต่นี่คือเคยทำงานเคสแบบนี้มาแล้วที่เชียงรายเชียงรายเขาจะปริ้นเป็นแผนผังไปเลยซอยนี้อำเภอตำบลนี้หมู่บ้านนี้เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาจะจิ้มจิ้มมาเลยเขาอยู่ประมาณนี้อ่ะ อันนี้เราไปแบบไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลย
ขณะที่ในเวลานี้นะคะในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่เองค่ะตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะคะก็ยังคงมีฝนตกลงมาเติมอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทั้งคืนค่ะก็มีฝนตกลงมาตลอดเวลานะคะทำให้ณเวลานี้ค่ะช่วงเช้าเนี่ยเหมือนว่าระดับน้ำจะทรงๆตัวนะคะแต่จนถึงณเวลานี้เที่ยงปรากฏว่าระดับน้ำเริ่มกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะกลายเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญค่ะคุณผู้ชมคะที่ทำให้การระบายน้ำนั้นทำไม่ได้เลยนะคะทั้งในพื้นที่ของคลองรอหนึ่งก็ดีนะคะเพราะว่าน้ำมันล้นมากจริงๆนะคะโดยน้ำที่ท่วมหาดใหญ่อยู่ในเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นน้ำที่มาจากสองทางนะคะฝั่งแรกนะคะอย่างจุดที่ดิฉันยืนรายงานคือเป็นน้ำที่มาจากเขาแก้วและเขาคอหงล้วนๆเลยนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่มาเติมแล้วทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายขึ้นก็คือน้ำที่มาจากพื้นที่ตอนเหนือคืออำเภอสะเดานะคะอำเภอนาหม่อมนะคะก็เลยทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะเส้นทางเมื่อเช้าที่ทีมข่าวเราไปดูนอกจากชุมชนบริเวณนี้แล้วเนี่ยบนถนนเพชรเกษมนะคะเมื่อวานที่เราเห็นรถพ่วงนะคะจมเป็น10 คันรถเก๋งจมใต้น้ำมิดเป็น10 คันหรือแม้แต่ว่าพื้นที่ที่เคยสูงที่สุดอย่างปั๊มแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเอารถเนี่ยนะคะไปหลบน้ำเนี่ยปรากฏว่าน้ำท่วมมิดหมดเลยเวลานี้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะต้องบอกว่าเวลานี้พื้นที่หาดใหญ่ชั้นในนั้นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงและบางจุดโดยเฉพาะในพื้นที่เขต8ระดับน้ำสูงมากกว่า3 เมตรแล้วในเวลานี้นะคะชาวบ้านเนี่ยเวลานี้ต้องช่วยเหลือกันเองนอกจากรอคอยการช่วยเหลือของทางรัฐเนี่ยนำเรือเข้าไปช่วยตอนนี้อีกหนึ่งเรื่องสำคัญมากๆค่ะก็คือว่าด้านในเนี่ยตอนนี้เนี่ยคนที่เขาออกมาได้ก่อนหน้าเนี่ยญาติพี่น้องเขาสะท้อนว่าตอนนี้เนี่ยติดต่อคนที่ติดอยู่ข้างในไม่ได้คือนอกจากเอาเรือไปรับไม่ได้แล้วเนี่ยจะโทรศัพท์ไปสอบถามว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยก็โทรไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะไปฟังเสียงของชาวบ้านคนนี้กันหน่อยค่ะ
ออกมาอยู่หลังนี้แล้วก็คราวนี้ต้องอพยพไปข้างบนอีก
ที่บ้านมัน
ก็สูงนะครับก็สูงขึ้นชั้นสองเลย พอดีเป็นบ้านชั้นครึ่งสูงขึ้นชั้นสอง
แล้วเมื่อคืนพี่ออกมาอยู่ข้างนอกไหมหรือติดอยู่ข้างใน
ออกมาอยู่ข้างนอกกับเพื่อนบ้านหลังหนึ่งเขา มาอยู่ชั้นสองตรงนี้
ออกมาได้เองหรือมีใครเข้าไปช่วยพี่
ก็มีเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยคนชรา คนแก่ออกมาก่อนสองคน
ค่ะ
ครับแล้วนี้ผมกับลูกๆก็เดินออกมา
ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งเดินทางลงพื้นที่หาดใหญ่วันนี้ค่ะเสนอแนะนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำเร่งด่วนในวันนี้ค่ะก็คือการกำหนดจุดศูนย์บัญชาการให้มันมีความชัดเจนค่ะให้หน่วยงานด้านนอกที่เขากรูกันเข้ามาเพื่อต้องการจะช่วยเหลือเนี่ยไม่สามารถที่จะประสานติดต่อกับ ศูนย์กลางหลักได้นะคะซึ่งถ้าหากว่าย้อนไปดูประเด็นนี้เมื่อวานค่ะทางจังหวัดเนี่ยเพิ่งจะมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ขึ้นมาเองไปฟังเสียงของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีคนพร้อมจะช่วยเหลืออาสาสมัครนะครับรวมทั้งคนที่ต้องการที่
ในเวลานี้นะคะคุณผู้ชมคะสิ่งที่ชาวบ้านหาดใหญ่ต้องการมากที่สุดก็คือต้องการค่ะไปช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ติดอยู่ภายในออกมาเรือรวมถึงอาหารเครื่องดื่มเพราะว่าบางคนเนี่ยติดอยู่3วันดังนั้นนะคะนอกจากเจ้าหน้าที่จะนำเรือนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาต้องการเรื่องของอาหารเพื่อยังชีพก่อนด้วยเบื้องต้นนะคะขณะที่ในเวลานี้นะคะในพื้นที่เองก็ยังคงมีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะคะจะเห็นว่าจุดนี้นะเวลานี้นะคะก็มีหน่วยงานต่างๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มจิตอาสามูลนิธินะคะเจตสกีจากเนี่ยค่ะนครปฐมประจวบคีรีขันธ์ที่ตอนนี้นะคะกำลังนำค่ะเรือเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะคนที่ติดค้างอยู่ด้านในอีกรอบหนึ่งนะคะ เขามีการสะท้อนปัญหาแบบนี้ค่ะโดยเปรียบเทียบเคสของพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ในครั้งนี้กับเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงรายนะคะเขาบอกว่ากรณีของจังหวัดเชียงรายเนี่ยช่วยเหลือได้ง่ายกว่านี้เพราะว่ามันมีการปริ้นนะคะเรื่องของตัวแมปแผนที่ออกมาเนี่ยให้กับทางฝั่งของทีมเนี่ยเข้าไปดังนั้นเขาจะรู้ทันทีค่ะว่าจุดไหนที่มีผู้ติดค้างอยู่นะคะดังนั้นถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทางจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะทางอำเภอหาดใหญ่เนี่ยค่ะใช้โมเดลนี้เหมือนกับของเชียงรายที่เคยทำมาเพื่อให้การช่วยเหลือนั้นทำเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าการที่จะพาญาติที่อยู่ด้านนอกเข้าไปช่วยเหลือญาติที่ติดค้างด้านในเนี่ยพาขึ้นเจ็ตสกีไปมันก็เท่ากับเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะคะแทนที่จะช่วยคนออกมาได้2คนก็อาจจะช่วยออกมาได้แค่คนเดียวถ้าหากว่านำคนเนี่ยเข้าไปชี้เป้าชี้ทางนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะซึ่งต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ